ปาเนี่ยก็ได้ทำแผนปี 51 ที่จะมาสร้างโรงกรองที่ทุกท่านเห็นที่นี่แหละโรงกรองบางพระ3เพิ่มกำลังผลิตโดยอาศัยความเชื่อมโยงกับชลประทานว่าชลประทานตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีท่อเส้นพระองค์บางพระแต่ประปาก็ได้เดิน
2548
เสนอครม.ว่าประปาจะแก้ปัญหาชลบุรีได้เนี่ยต้องทำโครงการเนี้ย3โครงการ คือบางพระ3โครงการที่หนองคลองดง ซึ่งต้องใช้น้ำประมาณปีละ 60-70 ล้านเลยเป็นที่มาร่วมกัน ในปี 51 จนมาถึงปัจจุบันว่าทั้งประปาสร้างโรงกรองชลประทานโครงข่ายน้ำก็เลยเป็นความเชื่อมโยงว่าพอโครงการของชลประทานเสร็จประปาเสร็จเนี่ยประปาเลยต้องไปเดินการสูบเพราะเนื่องจากประปาเนี่ยเป็นผู้ใช้เป็นหลักนะครับที่จะใช้น้ำตรงนี้นะครับส่วนค่าใช้จ่ายก็คือประมาณ 2-3 บาทครับ 2-3 บาทนี้ ในเกณฑ์สูบน้ำตรงนี้นะครับที่เราสูบทุกปีที่ชลประทานที่กล่าวนะครับส่วนใหญ่เราจะสูบในช่วงฤดูฝนแล้วก็มีเกณฑ์ต้นทางนะครับอย่างเช่นคลองพระองค์มีเกณฑ์ค่าความเค็มนะครับที่ต้องไม่เกิน 0.5 กรัมต่อลิตรนะครับแล้วก็น้ำต้องไม่หยุดนิ่งแล้วก็มีค่าระดับที่ได้ตกลงกับกลุ่มผู้ใช้น้ำต้นทาง นะครับตรงนี้ก็เป็นความร่วมมือนะครับต้องบอกว่าการประปาต้องขอบคุณกรมชลประทานมากเลยครับถ้าไม่มีท่อเส้นนี้การบริหารร่วมกันเนี่ยผมว่าตัวเมืองชลบุรีน่าจะมีปัญหา
ที่แผน supply side ชุดนี้ ที่เล่าให้ฟังมันจะอยู่ได้อีกกี่ปีถึงจะ square กับ
อ๋อ
demand side
ตัว AC ระยะที่1เนี่ยที่เราสร้างเสร็จเนี่ยเราประเมินว่าน่าจะอยู่ได้ประมาณสักปี 74 75ตัวนี้นะครับตัวนี้แต่ถ้าตัวนี้ขับเคลื่อนไปเราคิดว่าน่าจะทะลุถึงประมาณปี 83 ถึง 84
โดยคิดที่ demand side ที่สักกี่เปอร์เซ็นต์
ผมจำไม่ได้แต่ที่เคยเห็นทางสายที่ยุทธศาสตร์ที่เขาดูเนี่ยเขาจะข้อมูล 5 ปีย้อนหลังที่ใช้น้ำแล้ว forecast ไป แล้วทำโครงการขึ้นมาเพราะฉะนั้นทุก 5 ปีเขาก็จะเก็บข้อมูลสถิติว่าความต้องการใช้น้ำเท่าไหร่ เพราะตอนทำแผนโครงการเนี่ยเขาจะเอาความต้องการใช้น้ำในอดีต 5 ปีมาค่าเฉลี่ยแล้วก็ forecast ไป เพราะเขามองว่าเป็นค่าความจริงและนี่ทุกปีเขาจะอัปเกรดทุกปีครับ
อย่างเฟส1ถึง74เฟส1 supply side ต้องทำหมด เสร็จหมดภายในปีไหน
ตัวเฟสหนึ่งจริงๆเนี่ยตามแผนเดิมนะครับมันต้องเสร็จภายในปีประมาณ 64 65 เนื่องจากพอดีโครงการก่อสร้างครับมีความล่าช้าอาจจะด้วยเรื่องการขออนุญาต ต้องบอกครับในช่วง EEC เกิดขึ้น อันนี้ผมไม่ได้โทษนะครับกรมทางหลวงมีโครงการก่อสร้างเยอะมาก นะครับการประปาเนี่ยทั้งท่อเก่าท่อใหม่มันต้องย้ายท่อครับ นี่น้ำเนี่ยมันต่อให้เรามีโรงกรองน้ำจะไปปลายทางได้มันต้องขนผ่านด้วยท่อบางครั้งเราอาจจะเกิดปัญหาอุปสรรคตรงนี้ร่วมกันแต่ที่ผ่านมาเราก็พยายามร่วมมือกับทุกหน่วยงานเจ้าของพื้นที่ การประปาไม่มีพื้นที่ตัวเองเลยครับต้องวางท่อในเขตทางหลวงในเขตท้องถิ่นหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องไปขอความอนุเคราะห์ทางเจ้าของพื้นที่นะครับเป็นหลักเพราะฉะนั้นโครงการมันก็เลยมีความล่าช้าบางส่วนตอนนี้อย่างที่บอกคือทั้ง4โครงการเนี่ย คิดว่าทั้งหมดจะเสร็จภายในปีนี้แล้ว ตัว EC บ้านฉางเนี่ยคิดว่าจะตัวรับงานภายในเดือนนี้แล้วครับ